กินปูอัดแบบไหนอร่อยสุด ตัดไม่ขาด
กินเปล่าๆเลย เจ็ดจุดสี่สามห้า
ต้องกินแบบสุกี้ เมื่อยไหม
มาก
จิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้ นี่ไม่ขึ้น จิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้แบบนี้เลย
อืม
แปดจุดสี่สามเก้า
กินแบบปิ้งย่าง
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ว้า อืมแปดจุดแปดแปดแปด
คลุกกินกับมายองเนส ปีหน้าได้กินปะวะ ตามด้วยมายองเนสและก็คลุกรสอืมชุ่มฉ่ำอืมชอบแบบนี้ เก้าจุดสามสี่ แบบสุดท้าย
เอาไปทอด
ว้าว กินกับน้ำจิ้มไก่
อืม เก้าจุดเก้าเก้าเก้า
กินแบบเด็กอ้วน
อร่อยมาก